ตามรถด่วนพิเศษที่เจ็ดมาติดๆเลยนะฮะสำหรับขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพเด่นชัยนะครับ เมื่อกี้ขบวนเจ็ดก็เพิ่งผ่านไปนะฮะไปอย่างเร็ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จี้มาติดๆเลยอ่า โอเคมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีตั๋วเชิญขึ้นฮะ เอาสตอมทางขบวนฮะ สี่สี่หนึ่งเก้า อ่า
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีชุมทาง
มีตั๋วขึ้นได้เลยครับ
สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดความสิ่งของและสัมภาระที่นำขึ้น
อ่า มีตั๋วขึ้นเลยฮะเดี๋ยวหลงรถกันนะครับ ผู้คนก็จะขึ้นเยอะนะครับ
ที่เรียบร้อย
อ่า
ขบวนรถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่ขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยเป็นในส่วนของรถเร็วหนึ่งหนึ่งนะครับกรุงเทพเด่นชัย
ผู้โดยสารสถานีรถ ปลายทางสถานีชุมแสง
อ่า
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ตัวแรกโปรดนำสิ่งของของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเคออกได้ ไปจ่อยทิ้งที่บางมุนาคตะพานหินโหดงวังกดพิจิตร
จากสถานีชุมแสงสถานีจุดรับส่งผู้โดยสาร
บางกระทุ่มพิษณุโลก พรหมพิดามหนองตรงพิชัย
กลับ
ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านปาต้นพึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับ อ่า พ่วงยาวเจ็ดคันนะฮะ โอเค ตามหลังขบวนเจ็ดไปติดๆเลยนะฮะสุดยอดครับ สวยงาม